ครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมบรรยายผมอัดไว้ด้วย ไปได้ดูไว้โอเคครับ คุณนามนะครับได้ทำยังคุณนามข้อหนึ่งคุณนามขยายนามบทใดต้องมีลิงวจนะวิภัตติเหมือน ลิงวจนะวิภัตติของนามนามบทนั้น ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมหรือว่ายังงงประเด็นอะไรอยู่ ถูกต้องไหม
อืม
ผมรอคำตอบอยู่ครับ
ถูกครับ
คิดว่าไง ถูกต้องหรือเปล่า
เลิศ
อ่าข้อหนึ่งครับ
ถูกครับ
ถูกต้อง เอ่อ คุณชรินนี่งงไหมครับ งงความหมายของประโยคข้อความนี้ไหม
พวกคุณนามขยายนามนาม ว่านามนามดีหรือชั่วต้องมีลิงและวจนะวิภัตติ เหมือนลิงและวจนะวิภัตติของ นามนามบทนั้น
อืม ใช่ครับ
ต้องมีลิง
ก็อ่ะ เอ่อเดี๋ยวถ้าสับสนเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดู เนี่ยเช่นเช่นนะครับผมเขียนว่า บัน ดิ ตะนะ ปุริโส อ่ะ ปุริโสเนี่ย ถามว่าบัณฑิตาเนี่ยเวลาไปขยายปุริโสต้องเป็นบัณฑิโตหรือบัณฑิตา ก็ต้องเป็นบัณฑิโตเหมือนกันเพราะว่ามาจากศัพท์ว่าบัณฑิตะนะครับ ดิตะบวกกับสินะครับ ส่วนปุริโสเรารู้ศัพท์เดิมเขาคือปุริโส มาจากปุริสะบวก สินะครับ บัณฑิตะก็ต้องบวกสิเหมือนกัน ดังนั้นก็เลยเราเรียกว่าอะไรครับ ลิงเดียวกัน ปุริสะเป็นปุงลิงบัณฑิตะก็ต้องเป็นปุงลิง เป็นปุงลิงนะครับ วจนะ ปุริสะปุริโสเป็นเอกวจนะ บัณฑิตะเวลาประกอบเราต้องเป็นเอกวจนะเหมือนกันก็เลยลงสิสิโยสิเป็นเอกวจนะโยเป็นพหุวจนะ วิภัตติต้องเป็นสี่เหมือนกันนะครับก็เลยเรียกว่า ต้องมีลิงวจนะและวิภัตติเหมือนกับนามนามบทนั้น ข้อนี้จึงถูกต้องนะครับ ครับนี่ความหมายอยู่อย่างนี้ อ่า
ถูกแล้ว
ครับข้อนี้ก็เลยถูกต้อง ถูกต้องถามว่าเรามีไปเพื่ออะไรครับเพราะว่าถ้าท่านเห็นเนี่ยว่าเราเห็นสระโอเนี่ยมันเป็น ปฐมัยวิภัตติปฏิมาวิภัตติเราออกเสียงว่าอันว่าอันว่าบ่งถึงตัวเป็นประธานคราวนี้ถ้าเราดูหนังสือมันมีสระโอหลายตัวเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจว่ามันมีโอตัวหนึ่งที่เป็น ที่เป็นประธานโอโอส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือก็เป็นคำขยายครับ เป็นคำขยาย เป็นคำขยาย เนาะนี่เลย อ่ะต่อไปครับ คุณนามที่เป็นอาการในปุงลิง แจกตาม แจกตามแบบอาการในนมูสลิงถูกต้องไหมครับ
ถูก
ถูกเพราะมันอยู่ได้สองลิง
ก็ต้องผิดสิ
อ่าการปุริสะ
สองลิง
ในปุงลิง
ปุริสากับ
อาการในปุงลิง
อาการันใน อาการันในอาการันใน
ปุงลิง
ปรุงลิงแจกตามแบบ ไม่ถูก
ก็ต้องตามแบบปุงลิงไงครับอันนี้ก็ต้องเป็นปุงลิง
ตามปรุงลิงก็ต้องปรุงลิง
ต้อง เอ่อต้องตามปุงลิงครับ
ปรุงสักลิงก็ต้องนับองค์สักลิง
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
แต่มันแค่
ไม่ใช่ครับเพราะปรุง
คุณนามที่อาการ
จะคล้ายๆกัน
ลิงก็ต้อง ปรุงลิงปรุงลิงก็ต้องแจกตามแบบปรุงลิงครับเพราะว่านับปรุงก็ต้องปรุงแบบนั้น
ใช่ครับก็เออ เออ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว พอดีว่า เออ
ลิงแดงก็ต้องอยู่ในลิงนั้น
ใช่ครับใช่
เออจะมามั่วลิงได้ยังไง
เออ
ลิงก็จ้ากอะ
ลิงจักจักอ่ะ
ลิงจักจักเหรอ
เออ
หมายถึงว่าอะไรเนี่ย
รักจริงๆอ่ะ
อ๋อ
เออวันนี้เน็ตไม่ดีเลย
เน็ตมันกระตุกใช่ไหม
มาเน็ตผมเนี่ยไม่ดีนี่ แต่ก็ได้อยู่
ไอ้มือมือแอ
ทำหน้าที่
ฮะ
ครับ ไป ผมแป๊บนึงนะพอดีผมจะใช้ปากกาแล้วมันมีปัญหาเรื่องการใช้งานนิดนึง โอเคครับไปต่อแล้วกันอ่ะ คุณนามที่ทำหน้าที่ขยายนามนามถูกต้องไหมครับ ข้อสามถูกไหมถูกนะครับ
ถูก ถูก
ต่อไปครับ คุณนามทำหน้าที่ขยายปุริสสรรพนามไม่ได้ถูกไหม ปุริสสรรพนามเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะ
ถูก
เช่น
ถูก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 
เช่นคำว่าอาหัง อันว่าเราขยายได้ไหมครับ
แล้วก็เรา
เรามีวิเศษณะได้ไหม ไม่ได้
นามของผู้สัตว์นามไม่ได้
เอา
มีได้ไหมอ๋อ
ได้ ได้
โกสโลอ่ะโก โกสโล อาหารโกสโลอันว่าข้าพเจ้าผู้เป็นบัณฑิตอย่างเงี้ยได้ไหม ก็ได้นะครับเพราะว่า ขยายนามปุริสสรรพนามก็ได้ดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับ ข้อนี้ผิด ขยายได้นะครับคุณนามขยายปุริสสรรพนามก็ได้
ปุริสสรรพนาม ปุริสสรรพนาม
ถ้าผมไปย้อนดูเอกสารให้นี่เขาอธิบายชัดเจนอยู่
ปุริสสรรพนาม
อ่าเดี๋ยวปุริสสรรพนาม
ปุริส ปุริสสรรพนาม ปุริสสรรพนาม อ่าอ่า
มีตัวอย่างเดี๋ยวเขามีตัวอย่าง
อ่า
ห้าไม่มีมันขยายได้ครับมันขยายได้เลย เพราะว่าปุริเอ่อสรรพนามก็เป็นคำนามอย่างหนึ่ง เขาแค่มาวางไว้ข้างหน้า นะครับ อธิบายในแบบอธิบาย
ใช่เพราะว่าปุริสสรรพนามนี่มันใช้แทนนามนามที่ได้ออกชื่อมาแล้วมันก็เป็น
ใช่ครับ
ก็คือ
เพราะ
มันก็
ออกชื่อนามนามที่ได้ออกชื่อมาแล้ว
อ่า
เพื่อไม่ให้มันการมากเมื่อเพราะหู
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาสามารถขยายได้อยู่แล้ว
ฮะ
ขยายได้อยู่แล้วคุณนาม
คือขยายขยายนาม
ขยายนามที่เคยออกชื่อมาแล้วได้ นะครับ ขยายได้
มัน
เป็นธรรมดา
บ้าครับ
เป็นธรรมดาครับขยายได้เพราะบริษัทสำนามมันมีอะไรบ้างมันมีตาศัพท์ใช่ไหม
ได้ได้
อ่า อัมหาศัพท์
สัพ ธรรมะ
แล้วก็ตุมหาศัพท์
ตุมหะ
อืม
ตุมหะนะครับ ต่อมา สังขยาบางตัวเป็นคุณนาม
อืม
ถูกไหมก็ถูกนะครับ เพราะว่าคุณนามคือคำที่ขยายนามนามใช่ไหมครับ
ถูกดิ
ถามว่าเราขยายนะสังขยาขยายนามนามหรือเปล่า
ใช่
ขยายนามนามไหม ก็ขยายนามนามนะครับเราขยายขยายว่าคนมีกี่คน นะครับข้อห้าก็เลยถูกต้อง ตามปกติคุณนามเรียงไว้หน้าบทที่ขยายถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับตามปกตินะครับ แต่ว่ามีข้อไม่ปกติก็มีอยู่ ตามปกติคุณนามไม่ต้องมีวิภัตติเหมือนบทนามที่ขยายถูกต้องไหมครับ ไม่ต้องมีวิภัตติเหมือนนามบทนามที่ขยาย
ไม่ถูก
ไม่ถูกนะครับถูกต้องครับไม่ถูกต้อง ทักขาสัมมเนรีอมสัมมเนรีผู้ขยันถูกไหมครับ ถูกไหม
ทุกขัง ทุกขะ
สามเณรีไม่มี
อันว่า
ทักทักขาไม่ใช่ความทุกข์ครับอันนี้ไม่ใช่ทุกข์นะอันนี้ทักขาแปลว่าขยันครับ เรามาไล่ดู สัมมเนรีอันนี้นะเป็นปุงลิเป็นอิทธิลิง
ขา สามเณรีไม่ถูก
สัมมเนรีถูกแล้ว ที่เขาเขาเขาสงสัยเนี่ยเขาสงสัยตัวนี้ว่าทักขาผิดหรือถูก
ขา ทักขาเหรือครับ
ผู้ขยัน
ใช่ทักขาเนี่ยผิดหรือถูก
ทักขาที่ขยันเนี่ย
ใช่ขยัน
ที่ต้องเป็นทัก
ทักขีใช่ไหม
ทักขี
ทักขีไม่ใช่ครับ
ทักโข
ทักโข ทักโขก็เป็นปุงลิงนะสิ
ก็แข็งเออ
ทักโขเป็นปุงลิงครับเดี๋ยวผมเปิดเอกสารให้ดู
ทักขี
อันว่าสามเณร
ออมสินทำอะไรอ่ะ
ผู้ขยัน
อ๋อ
อ๋อทักต้องเป็นทักขีเปล่าเนี่ยถูกไหม
อ่า
ต้องตามกับ
ทักขี
เขาเขาบอกว่าต้องเป็นลิงและวิภัตติเดียวกันแต่เขาไม่ได้บอกว่าต้องเป็นการรันเดียวกันนะ
อ๋อ
ผมเปิดไปให้ดู ไม่จำเป็นต้องเป็นการรันเดียวกันครับแต่ต้องเป็นวิภัตติเดียวกันคือปฐมาวิภัตติ
ไม่ต้องเป็นการเดียวกันแต่ต้องเป็น วิภัตติเดียวกัน
ใช่ครับไม่ต้องการรันเดียวกันแต่ต้องเป็นวิภัตติเดียวกัน ทักโขทักขาเห็นไหมครับ
ขา
ทักโขทักขาทักขังขยันใช่ไหมครับ ทักโขใช้กับปุงลิง ทักขาใช้กับอิตถีลิงทักขังใช้กับนปุงสกลิง
ลิง
คราวนี้ผมบอกว่า มันไม่จำอันนี้อะไรการันครับอาการันอาการันนะ
มากับ
แต่ถามว่าทักขาเนี่ยขยายใครได้บ้างครับ
ในอิติ
ขยายอิตถีลิงที่เป็นปฐมาวิภัตติได้หมดเลยเช่น เช่นเมื่อกี้ผมขยายว่าเอาง่ายใกล้ก่อนกัญญาอันนี้ชัดเจนเราดูออกว่ามันขยายได้นะครับกัญญาเราขยายได้อยู่แล้วเรารู้ กัญญาเราขยายได้
กัญญาเป็น
ก็เป็นอาการันไออาการันในเป็นปฐมาวิภัตติต่อมา
จริง
อาอาอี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 ลติ ลติ เอาแม่ โยวติแล้วกัน อะไรที่เป็นอีบ้างที่เป็นผู้หญิง นึกไม่ออกลติสมมุติเป็นลติแล้วกันนะครับลติ ถามว่าลติได้ไหมได้ครับใช้กับทักขาก็ได้ แล้วก็นาลีนะครับ แล้วก็วะทู วะทู
อืม
แล้วก็อีกาลันอีกนี้อีกตัวหนึ่ง อุอุอุอิทธิลิงอิทธิลิงที่เป็นสระอุและชุบเชือกละ
ทุเชือก
ละชุบเชือกนะครับ ถามว่าทักขาใช้กับอะไรได้บ้างครับ ทักขาใช้ได้หมดเลยครับ
ใช่กับอิทธิ
ใช้กับอิทธิลิงเพราะว่าอะไรครับกัญญาวิภัตติอะไรครับ ปฐมาวิภัตติ
ครับ
วจนะอะไรครับ
วิพัฒน์
วจนะ เอกวจนะ
วจนะ วจนะ อืม
เอกวจนะ แล้วก็ วจนะอ่าแล้วก็ตัว ปฐมาวิภัตติเอกวจนะต้องมีลิงลิงอะไรครับลิงอะไรลิง อิทธิลิงใช่ไหม อิทธิลิง ส่วนทักขาตัวนี้อิทธิลิงไหมครับ ประกอบคำว่าอิทธิลิงคำว่าคำคุณนามเราจะไปรู้ได้ไงว่าเป็นประกอบเป็นอิทธิลิงก็คือพอประกอบแล้วเขาต้องใช้โครงสร้างของอิทธิลิงที่เราท่องไปนะครับ
ทีลิง
โครงสร้างเนี่ยโครงสร้างที่เราท่องไปพวกเนี้ย คือ คำศัพท์ที่ประกอบเสร็จแล้วต้องแจกแบบนี้เราจึงเราเรียกเขาว่าอิทธิลิง ทุกครั้งที่เขาแจกแบบนี้เราเรียกเขาว่าอิทธิลิง ดังนั้นทักขาก็เป็นอิทธิลิงครับเพราะปุงลิงไม่มีสระอาสระอามีแค่อิทธิลิงที่เป็นปฐมาวิภัตติ ทักขาก็เลยใช้กับกัญญาได้ต่อมาลติลติตัวนี้เป็นอิทธิลิงอ่านะครับทักขาเป็นอิทธิลิงเหมือนกัน ลิงวจนะเอ่อลิงวจนะวจนะอันนี้ลติเป็นเอกวจนะทักขาเป็นเอกวจนะ ลติเป็นปฐมาวิภัตติทักขาเป็นปฐมาวิภัตติครับใช้ด้วยกันได้ ต่อมานาลี นาลีเป็น คุณนามต้องมีลิงวจนะและวิภัตติ คุณนามต้องมีลิงวจนะและวิภัตตินะครับย้ำไว้สามตัวนี้ตายตัวว่าต้องเหมือนกับ ต้องเหมือนกับนามนามที่ขยาย นารีเป็นอิตถีลิงทักขาเป็นอิตถีลิงนะครับ ทักขาเป็นอิตถีลิงต่อมา นารีเป็นเอกวจนะทักขาเป็นเอกวจนะนะครับเอกวจนะ นารีเป็นปัทมาวิภัตติทักขาเป็นปัทมาวิภัตติครับ นะครับ ต่อมาวัตถุหญิงสาว วัตถุ เป็นอิตถีลิง เป็น
ปฐม
เอกวจนะและเป็นเป็น ปัทมาวิภัตติทักขาก็เป็นเหมือนกันครับ
ปฐม
ราชุเชือกเป็นอิตถีลิง เอกวจนะและปัทมาวิภัตติทักขาเป็นเอกวจนะ เอเป็นอิตถีลิงเอกวจนะแล้วก็ปัทมาวิภัตติตรงกันก็คือสามารถใช้แทนกันได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสาลีแล้วคุณนาต้องเป็นสาลีเหมือนกันไม่จำเป็นครับ เพราะว่าเราเอาแค่ลิงวจนะและวิภัตติเหมือนกันลิงและวจนะวิภัตติเหมือนกัน โอเค
ก็ ก็เป็นกัญญาโยอ่ะ
กัญญาโย ก็ทักขาก็ยังได้ครับเพราะว่าทัก เอ่อเดี๋ยวถ้าท่านอธิบายเดี๋ยวผมให้ดู ดูตัวอย่างนะครับ เพราะว่ามันมีกัญญาเป็นอิตถีลิงและก็เป็นกัญญา
อืม
กัญญาโย นะครับถูกไหม ทักขาเวลาเราไปแจกก็เป็น
อืม
ทัก ขา โย แล้วก็
อยู่
ทัก
หา
ขา คราวนี้เราเราไปใช้ครับเราก็เลือกเอาเลยครับประกอบมาได้เลยทั้งสองตัวนี้
ก็เป็นกัญญาโย ไอ้ทุกขาโยกัญญาโย
ใช่ครับ อ่าได้ทักขาทักขา
ทักขาโยกัญญาโย
อ่าทักขาโยก็จะเป็นนี้ก็ได้อะสมมติเป็นเป็นทักขากัญญาโย ก็ได้ครับทักขากัญญาโยก็ได้ อ่า ถ้าเป็น ทักขา กัญญา ก็ได้ครับ ทักขากัญญาก็ได้หรือ หรือจะเป็น ทักขา กัญญา ก็ใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกันไม่ผิด
ทัก
ทักขาโย
กัญญายะ
กัญญาโย ทักขากัญญาก็ได้ครับ หรือ ทักขาโย กัญญาโย ใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ผิด
อ๋อแต่ว่ามันมันต้องใช้กับมันต้องใช้กับปฐมปฐมาวิภัตติมันไปขยาย มันไปขยายตะทุตะไม่ได้ ต้องขยายประธาน
ใช่ครับ มันต้องขยาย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 กัญญากัญญาโย คราวนี้กัญญากัญญาโยมันเป็น
เออ
เอ่อเป็นลิงอะไรอิทธิลิง เพราะอะไรวจนะครับผู้วจนะ แล้วก็เป็นปฐมาวิภัตติ ถามว่าทักขาตัวนี้เป็นผู้วจนะไหม ทักขาตัวนี้เป็นพหุวจนะไหมครับ ทักขาตัวนี้เป็นพหุวจนะไหม
ทักขา
เป็นได้สองอย่างเลย
เป็นได้มันเป็นได้สองอย่าง
ทักขา เข้าเป็นพระ
เป็น
ได้
วจนะ
พหุก็ได้
สองอย่าง
ด้วย
เป็นเอกะก็ได้ดังนั้น เวลาเราเราจะสำคัญว่าเราเลือกเขาเป็นพหุก็ได้
อ่า อืม
ส่วนตัวนี้ครับ เรารู้ว่า คุณนามตัวนี้เป็นพหุวจนะชัดเจนครับ แต่ว่าถ้าขายโยนะมันออกแค่ปฐมาวิภัตติมันก็เลยคู่กับกัญญา
อ่า
คู่กับกัญญา
อ่า
แต่คราวนี้อันนี้ก็เลยถูกบังคับให้เรารู้ว่ากัญญาตัวนี้เป็นพหุวจนะครับ คือหมายถึงว่าเวลาเราแปลหนังสือเนี่ย คุณไปเห็นกัญญาอย่างเดียวใช่ไหมครับแล้วคุณไม่รู้ว่ากัญญาตัวนี้มันเป็นเอกะหรือพหุ เราก็จะต้องดูหน้าดูหลังคราวนี้ถ้าหน้ากัญญามันมีทักขายโยมาให้วางไว้แบบเนี้ย เราก็จะสามารถตีความได้เลยว่า กัญญาตัวนี้ต้องเป็นพหุวจนะ พหุวจนะ ต่อมาตัวหลังอันนี้ปวดหัวกว่าเดิมครับ ทักขากัญญาแล้วเราไปรู้ได้ไงว่ามันเป็นพหุวจนะในเมื่อโครงสร้างมันเป็นเอกวจนะเอกกับพหุเหมือนกันเลยครับทักขากับกัญญาเนี่ย วิธีที่เราสังเกตก็คือว่าเวลาเราดูรูปประโยคครับ พอเจอลักษณะเนี่ยเราจะต้องไปดูกิริยาคุมกิริยากิริยาของของตัวกัญญาตัวเนี้ย เพราะเกตตัวกิริยาเนี่ยมันจะมีหน้าที่ระบุว่าเป็นเอกะหรือพหุวจนะอีกทีหนึ่ง เราก็จะสามารถตีความได้ว่าประธานในที่นี้เป็น เอกวจนะหรือพหุวจนะต้องไปดูกิริยาอีกทีหนึ่ง กิริยาก็เลยจะไปกิริยาที่เราเรียนต่อต่อไปที่เราจะเรียนในในอนาคตข้างหน้าครับ มันก็จะต้องถูกบังคับว่ามันจะเป็นกิริยาของเอกวจนะหรือพหุวจนะด้วยในตัว จะถูกบังคับไว้ในตัวด้วย นะครับ ส่วนทักขายโยกัญญาโยอันนี้ง่ายไม่ปวดหัวอะไรครับ ทักขายโยกัญญาโยอันนี้ง่ายครับเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าโครงสร้างนี้เป็นพหุวจนะ พหุวจนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำปัญหาต่อเดี๋ยวน่าจะขยายได้มากขึ้น สามเณรีทักขาตัวนี้จึงถูกต้องครับ พหุชโนอันว่าชนมากอันนี้ถูกหรือผิดครับชโนอันว่าชนผู้มาก
ชนะชโน
ชโนเป็นเอกะหรือผู้
เป็
จะ
น ชนะอ่ะ
เป็นเอกะครับ
เป็นเอกะ
เอกะพหุเป็น
พหุ พหุ พหุ
มาก
พหุ
ต้องไปดูภิกขุครับภิกขุแจกแจกคำว่าภิกขุเอกะหรือผู้ครับ
เป็น
ภิกขุภิกขุเฉยๆเอกะถูกต้องครับก็เป็นสรูอยู่แล้วถ้าถ้าภิกขุไปเป็นพหุวจนะมันต้องลากเสียงยาวขึ้น
นี่ครับ
คราวนี้ท่านอาจจะสงสัยนะครับเรื่องหนึ่งว่าทำไมอันว่าชนผู้มากจริงๆแล้วอ่ะคำว่าชโนตัวนี้ครับ เวลาเราใช้ในหนังสือเนี่ยมันไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นคนคนเดียวเท่านั้นนะครับ เขาอาจจะหมายถึงกลุ่มคนก็ได้ หมายถึงกลุ่มคน กลุ่มคนก็ได้ครับ กลุ่มคนก็ได้ นะครับ หมายถึงคนที่เป็นกลุ่มคนได้ บางทีเขาก็ใช้ในเอกวจนะแต่ว่าเวลาสื่อความหมายสื่อเป็นผู้ครับ แต่ถ้าเกิดมีคนเขาอยากจะเฉลยอีกแบบหนึ่งแล้วเขาอาจจะไปเฉลยว่าเป็นพหูครับ พหู ชะ นาแต่ว่าคำแปลก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคำแปลด้วยอันว่าชน ชนทั้งหลาย
มาก
ผู้มาก ผู้มากครับ ต่อมาครับข้อสิบ พหูวัตถุนี้อันว่าผ้าอันมากถูกไหมครับ วัฏฐานี้
วัฏฐะวัฏฐา
ต้องไปอุอุไปแจกอย่างวัตถุพัสดุครับ วัตถุ ออกเสียงครับวัตถุ วัตถุ นี้วัตถุ
วัต
ทันไหมเอ่ย จำได้ไหม วัตถุอืม
วัต
จำไม่ได้ผมไปหาให้ดู
วัตถุวัตถุ
วัตถุวัตถุนี้วัตถุ
วัตถุ อืม
วัต
วัตถุวัตถุนิวัตถุ
วัตถุครับวัตถุวัตถุเฉย
ถุ
วัฏฐานิเป็นตติยาวิ
ๆนี่ไง
เป็นตติยาวิภัตติ
วัตถุวัตถุนี้
นี่วัตถุ
วัตถุ นะครับ
อ๋อ
ดังนั้นพหุก็ต้องเป็นพหุพหุนี้
วัตถุ
เอา
พหู
ใช่ไหม
ใช้ได้ไหม พหูนี้ไหมพหูนี้พหู ก็ถูกต้องนะครับ มาก ต่อไปที่ลังปากาลังซึ่งกำแพงอันมั่นคงถูกไหมครับ ซึ่งเป็นนิคหิตครับ ขยายก็ต้องเป็นนิคหิตเหมือนกันอันนี้ก็ ถูกต้อง
ซึ่งกับ
ต้อง
ครับ
สุริยา
เออต่อมาครับ
ยาวิภัต
ทุกขีนาริโยอันว่าหญิงผู้ทุกข์อันนี้ถูกหรือผิดครับ นาริโยนาริโยเป็น
ถูก
อิตถีลิง
ต้อง
พหุวจนะ นะครับปฐมาวิภัตติ อ่ะทุกขีเป็น พหุวจนะไหมครับปฐมาวิภัตติน่าจะเป็นปฐมาวิภัตติได้อยู่แล้ว อันนี้ถามว่าเป็นพหุไหมทุกขีเป็นพหุวจนะหรือเปล่าครับ
ครับ มีทุกทุกทุกขะ
ไม่ไม่ศัพท์เขาศัพท์เดิมเขาคือทุกขีอยู่แล้วครับ
ทุกขะ อ๋อทุกขีแล้ว
ศัพท์เดิมเขาเป็นทุกขีเลยครับเพราะว่าเขาประกอบแล้วประกอบเสร็จแล้วเป็นทุกขีมันแปลว่าผู้มี
ถูกได้เนี่ยถูกแล้ว
ทุก
ทุกข์นะ มันแปลว่าผู้มีทุกข์นะทุก
ทุกขี
ได้เนี่ย
ขีแปลว่าผู้มีทุกข์
ทุกขีทุกขีนิทุกขี
หืม
เออ
ก็ทุกขีทุก
ทุกขีถ้าเป็นทุกขีตัวนี้เป็นอิทธิลิงนะถ้าเป็นอิทธิลิง
ทุกขีนิ
ก็ต้องเอาอีการันเนี่ยไปแจกแบบอิทธิลิงครับ
นา
อีเป็นอิทธิลิง
ผีทุกผีทุกผี
ก็มันเป็น มันเป็นอิทธิลิงอิทธิลิงก็
แจกอย่าง
นารี
นาลีครับ เอาท่องครับนาลี
นารี
นาลีโย
อาริโย
โยนารี
นาลีอ่ะตกลงอันนี้ได้ไหม
นา ได้
ได้ครับได้อ่าถูกต้อง
ทุกขี โย
นาลีนะโยนาลี อืม ต่อมาครับ ธรรมิการาชาราชาเราท่องไปแล้วนะราชาเป็นเอกาหรือผู้ครับ
ธรรมิกะ
ราชาเป็นเอกะ
เป็นเป็นได้ทั้งสองอย่างอะ
เป็นเอกาครับ อืมไม่ได้
เราไม่ได้ไม่
เราท่อง
ได้ครับ
ได้โทษทีโทษทีโทษที
ราชาราชโน
โทษทีราชาราชา
ราชาราชโน
อ๋อใช่ใช่
ธรรมิกาล่ะครับเป็นเอกาหรือผู้
อ่า
ธรรมิกะ ธรรมิกะธรรมิกา
สระอาเป็นปุงลิงนะอันนี้เป็นปุงลิง
สระอา
สระอาอ่ะ มันเป็นอาการันในปุงลิงครับ